สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาติดตามอัปเดตพริกช่อค่ะ พริกช่อพันธุ์ผสมหรือพริกช่อลูกผสมนี่ล่ะค่ะ เริ่มติดดอกออกผลมาแล้ว นี่ โอ้ ให้ดอกงามคัก ให้ดอกทุกกิ่งเลยค่ะ ให้ดอกทุกกิ่งเลย งามกว่าอยู่ในกระสอบอีก นี่ อันนี้บุ๋มปลูกในแปลงเนาะ ปลูกในแปลงนี่ก็จะมีอยู่สองต้น สองต้นที่ย้ายออกจากกระถางน้อยค่ะ ต้นเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้น ติดดอก ติดดอกงามๆ ต้นใหญ่ทรงพุ่มสวย ถ้าเกิดเขาสมบูรณ์ดี รากของเขาหาอาหารได้ไกล ต้นของเขาก็จะใหญ่ค่ะ นี่ ต้นใหญ่ทรงพุ่ม เพราะว่าเฮากะบริเวณรากของเขาก็สิชอนไชหากินได้ไกล ต้นของเขาก็ใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ งามแฮง ต้นงามงาม เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า นี่ยังมีอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในกระถางที่แรกผมว่าจะเอาใส่ในกระถาง เบิ่งสังเกตเลยว่ามันแตกต่างกันบ่ อยู่ในกระถางกับอยู่ในดินในแปลงนี่ค่ะ แปลงที่เขาหากินได้ไกล ถ้าอยู่ในกระถางเขาโดนกักบริเวณเนาะ โดนกักบริเวณ รากเขาก็จะอยู่แต่ในนี่ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะย้ายจากกระคุนี่ เอามาปลูกลงนี่ เดี๋ยวจะถอนต้นนี้ออก บ่เสียดายแล้ว ถอนต้นนี้ออก นั่นให้ผล แต่ว่าก็สมบูรณ์ดีอยู่ มื้อนั้นก็สิถอนเอาไปปลูกทางอื่นค่ะ ถอนเอาไปปลูกทางอื่นเบิ่ง อากาศอยู่ในช่วง 2 อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าก็สิอยู่ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ 24 ถึง 25 24 25 องศา ก็สิลองปลูกบักพริกเบิ่ง ถ้าเกิดหนาวไปกว่านั้นบุ๋มก็จะบ่ย้ายค่ะ บุ๋มจะบ่ย้าย เพราะว่าเขาจะได้ฟื้นโตไวๆ เนาะ เดี๋ยวต้นนี้ก็ย้ายจากกระถางคือกัน ย้ายจากกระถางน้อยเอามาลง อันนี้ก็ย้ายจากกระถางน้อยเอามาลงก็เริ่มใหญ่ขึ้น แตกพุ่มแตกหยังขึ้นแหน่จักหน่อยแล้วค่ะนี่ สมบูรณ์ดีอยู่เด้นี่ เห็นน้อยๆ นี่ ติดดอกออกมาก็ติดผลติดหน่วยนี่ เดี๋ยวบุ๋มจะเอามาปลูก นี่ ดินในแปลง บุ๋มเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ปลูกพริกบ่สำเร็จเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องเตรียมแปลง มั่นใจได้ว่าดินของเรานี่มันบ่มีพวกเชื้อราหรือว่าไวรัสต่างๆ เนาะ ปลูกในแปลงก็ดี ปลูกในกระถางก็ดีคือกันค่ะ มันจะได้พวกรากพืชชนิดอื่นจะได้บ่ต้องนำพาพวกไวรัสไวหยังมา บางทีในดินเฮามันก็มีไวรัสได้เด้ค่ะ มีพวกเชื้อรา เชื้อราที่เป็นโทษนะ มันก็เฮ็ดให้พริกของเฮา พริกนี่เป็นโรคหลายอีหลีเด้อค่ะ ถ้าเป็นโรคทางอากาศก็จะมีพวกเพลี้ย ทางดินก็จะเป็นโรครากเน่าแน่ ติดเชื้อแน่จั่งซี้เนาะ นี่บุ๋มจะเอามาลงนี่ เดี๋ยวบุ๋มไปหาอันนี้ก่อน จะเบิ่งนำบุ๋มอยู่บ่ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาปลูก บ่ต้องผสมดินหยังดอก ขุดๆ ปลูกลงโลดค่ะ ค่อยมาบำรุงเอาทีหลัง มาเฮามาปลูกนำกันบัดนี้ ขุด การย้ายพริกลงก็ระมัดหมู่เนื้อหมูสับ ผมว่าผมสับโดนรากมะละกอแน่นอน รากมะละกอ รากบักหุ่ง เข้าสวน เข้าสวนในชุดนอนเลยค่ะ ตื่นขึ้นก็เข้าสวนเลยเด้ผม ชุดนอนเข้าสวนแล้วผมก็เอาไปซัก ซักปั่นแห้งเด้พี่น้อง บ่แม่นเข้าสวนแล้วไปใส่ต่อนอนต่อเด้ <laughs> ซักแล้วก็ปั่นแห้ง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขุดหลุมก่อนเด้อ ค่ะ ผมขุดหลุมแล้ว ผมพยายามที่จะเอาอันนี้ออก รากกระทบกระเทือนเลย เดี๋ยวเป็นหยัง เดี๋ยวให้ดินติดมาหน่อยๆ อุตส่าห์ระมัดระวังมากที่สุดแล้ว เบิ่ง เปลือกไข่ยังบ่ทันได้สลายอยู่ มันก็เพิ่งแต่ย้ายลงเนาะ ย้ายออกย้ายเข้าอยู่ สามรอบแล้ว นี่เห็นบ่ อยู่ในกระถาง อึ๊บ ย้ายไวๆ เด้อลูกเด้อ ย้ายไวๆ ให้ทันกิน เดี๋ยวจะย้ายบ้านให้ ย้ายบ้านให้ใหม่ จะได้อยู่บริเวณกว้างๆ ปลูกมือเดียวเลย เดี๋ยวค่อยมารดน้ำให้ปุ๋ย รดน้ำให้ปุ๋ยทีหลัง เพราะว่าในดินนี่ผมก็รดประจำอยู่ค่ะ รดพวกจุลินทรีย์ เอ็มน้ำมงน้ำหมักนี่ เฮ็ดให้อยู่ในแปลงพอเพียงบุ๋มเลยค่ะ ให้พืชผักของเฮาอาศัยเกื้อกูลกัน ให้ปุ๋ยบักหุ่งบักพริกก็ได้นำ ให้ปุ๋ยบักพริกบักหุ่งก็ได้พร้อม นี่บักหุ่งต้นนี้มันสิเป็นบักหุ่งอีหยัง ต้นน้อยๆ นี่ แล้วๆ เอาดินเทลงก่อน กะคุอันนี้ก็จะแม่นบ่ทนคักซะเด้อค่ะ ตากแดด โอ้ เบิ่งรากเขา นี่รากโดนสับไปแล้ว ใหญ่ไวๆ เด้อ ลูกกำลังสิออกดอก ออกดอกแล้วตัวนี้ โอ้ เอาไว้ในคุมันก็สิบ่ใหญ่เนาะ เศษใบไม้เศษหยังเอาไว้ในก้นคุมันละบ่ย่อยสลาย ย่อยสลายซ่างมัน การย่อยสลายมันก็ต้องใส่พวกอันนี้ซอยเนาะ ใส่พวกมูลสัตว์ พวกน้ำหมัก ซอยย่อยมันก็จั่งสิย่อย อย่าเพิ่งรดน้ำค่ะ ดินยังชุ่มอยู่ ดินยังชุ่มอยู่ อย่าเพิ่งรดน้ำ อากาศก็เริ่มเย็น ต้นนี้ไปปลูกไสล่ะคะบัดนี้ ไปปลูกทางอื่นบ่ <laughs> เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย วิธีปลูกบักพริกของผมง่ายๆ ง่ายๆ ปลูกไปดูแลกันไปค่ะ เดี๋ยวก็ติดดอกออกผลให้ได้กิน พริกช่อลูกผสม นี่ ก็สิได้กิ่งนี้ ได้กิ่งนี้ ได้กิ่งนี้ ได้หลายกิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ เบิ่งบุ๋มปลูกอันนี้ บุ๋มปลูกอันนี้จากกิ่งที่ซื้อมากินหมูกระทะ อิหยังคะนี่ อันผักบุ้งค่ะ ไผบอกเมล็ดมันแพงหลาย เมล็ดซื้อในห้างแพงๆเด้ค่ะ บุ๋มก็เลยเอาก้านมันมาลองเสียบๆลงนี่เบิ่ง เอาดินใส่ให้ ถมๆๆ ไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ